Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
อ่า เริ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ บ่าย กี่โมงแล้วอะบ่ายสามโมงอืม ฝนตกค่ะวันนี้ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตึ้ง มาค่ะ รถติดค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ฝนตก บรรยากาศกรุงเทพ ถนนเพชรบุรี เรากำลังจะไปสุขุมวิทซอยสิบสามค่ะ อ่ะ ดูบรรยากาศข้างทาง เงียบค่ะ ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ ร้านก็ยังไม่เปิดกันเท่าไหร่ แต่รถติดนะ คนจะไปไหนกัน คนจะออกไปไหนกัน วันนี้ฝนตก รถติด โอเค อุบัติเหตุก็ต้องระวังกันนิดนึง โอเคค่ะ เรากำลังจะไป อ่า ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ คิดถึงกรุงเทพกันไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดถึงกรุงเทพไหม นี่ค่ะกรุงเทพ บรรยากาศ บรรยากาศช่วงฝนตกนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยอะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน ตกตั้งแต่เมื่อคืน จนตอนนี้ก็คือบ่ายสามโมงแล้ว non stop มาก เขาบอกว่ามันมีพายุเข้า เออ สงสารคนที่เขาแบบน้ำท่วมอะ สงสารมากเลย ถ้าฝนขนาดนี้นะ คง คงต้องท่วมกันอีกยาวๆเลยอะ นั่นแหละ เธอคิดว่ากรุงเทพน้ำจะท่วมไหมคะ ก็ไม่แน่ แต่ก็คงไม่ ไม่ท่วมหรอกมั้ง โอเคค่ะ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปถนน อ่า อโศกนะคะ ไฟแดงอยู่ค่ะ ติ๊กตอก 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 โอเค เราจะไปกิน Sunday Roast นะคะ Sunday Roast จะเป็นธรรมเนียมของคนอังกฤษ คน คนอังกฤษ คนไอริช คือทุกวัน ทุกวันอาทิตย์ช่วงประมาณบ่ายเนี่ยค่ะบ่ายสามโมงเขาก็จะออกมากินข้าวกันมันเป็นเหมือนวันครอบครัวค่ะ เขาก็จะมากินข้าวมาดื่มเบียร์มาพบปะสังสรรค์มันก็จะเป็นเหมือน Family Day นะเอาจริง มันก็จะเป็นธรรมเนียมของเขา เอ่อพี่ลูลี่บอกว่า Sunday Roast กินวันจันทร์ไม่ได้นะเพราะชื่อมันก็คือ Sunday มันก็ต้องกินกินกินวัน วันอาทิตย์ อ่ะให้ดูถนนอันนี้ถนนอโศกนะคะ กำลังจะมุ่งหน้าไปสุขุมวิทค่ะ โอเคเรามาคุยเรื่อง Sunday Roast กันต่อ Sunday Roast เป็นธรรมเนียมของคนอังกฤษของคนไอริช เขาก็จะไปกิน roast กัน อ่า เขาเรียกอะไรอะ คือคนคนอังกฤษอะ ทุกวันอาทิตย์เขาก็จะออกมากินข้าวมาพบปะสังสรรค์มาดื่มเขาจะเริ่มดื่มกันแบบเร็วมากเลยนะช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาก็ดื่มละเพราะว่าวันจันทร์เขาต้องไปทำงานพอทำงานปุ๊บเราจะดื่มเยอะไม่ได้ไงเราจะกลับบ้านแบบสี่ห้าทุ่มไม่ได้เนาะเขาก็เลยแบบเฮ้ยวันอาทิตย์เขาก็เลยออกมากินข้าวมาดื่มกันแบบช่วงบ่ายๆเลย แล้วก็ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็กลับบ้านนอน พรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ก็ก็ไปทำงาน อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของของของคนอังกฤษเขานะคะ ก็ถ้าเป็นวันศุกร์มันก็จะเป็นอีกอีกอีกเขาเรียกอะไรอะอีกวันหนึ่งอีก feel หนึ่งวันศุกร์เขาก็จะเรียกว่า Fun Fun Friday Fun Friday หมายถึงมีไหมคนอังกฤษเรียก Fun Friday ไหมหรือว่าเป็นคนอเมริกัน
อะไรนะ
Fun Friday do they have in England or it's just only in the U S?
Never heard of it.
ใช่ คนอังกฤษจะไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นเป็นธรรมเนียมของคนคนอเมริกันละกัน ก็คือ Fun Friday คนอเมริกันนะคะ เขาก็จะมีแบบ after work party หมายถึงว่าทำงานเสร็จปุ๊บ คือเขาก็จะออกไปเที่ยวเลย ไปดื่มไปกิน เป็นแบบธรรมเนียมของเขาเลย แต่ถ้าคนอังกฤษก็ก็ก็คงไม่มี เพราะว่าทุกวันของคนอังกฤษก็น่าจะเป็น Fun Friday <laughs> Fun Fun Day ของเขาค่ะ เออ ประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น นิดๆหน่อยๆที่เรารู้มา ว่า เอ่อ ทุกวันอาทิตย์เราต้องไปกินข้าวกัน Sunday Roast กัน ค่ะ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็ ถนนอโศกนะคะ รถก็เยอะ อันนี้คือกรุงเทพค่ะทุกคน กรุงเทพค่ะ โอ้ยร้าน Big Mama ตรงนั้นอ่ะ ฉันชอบมากินมากเลยเมื่อก่อน ก็คือ after work ก็คือต้องมา Big Mama แล้วอะ แต่พี่ลูลี่อ่ะเขาไม่ชอบร้าน Big Mama เขาบอกว่า I รับไม่ได้นะ ที่สปาเกตตี้อ่ะเอามาเอาเขาเรียกอะไรเอาซีฟู้ดมาใส่ในสปาเกตตี้ พี่ลูลี่คือ I don't understand ไม่เข้าใจ
Aye.
ทำไม บางทีพิซซ่าก็จะมีแบบซีฟู้ดพิซซ่าอะไรเงี้ยพี่ลูลี่ก็ จะแบบ
Green curry pizza.
เออ green curry พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ ย
Green curry spaghetti.
แต่ว่าจริงๆอ่ะเราคนไทยเนาะเราชอบอะไรที่มันเป็นแบบว่าฟิวชั่นเอาอะไรมาผสมผสานกันอะไรเงี้ยเราก็เราก็ว่ามันอร่อยดีมัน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 โอเคสำหรับเรา แต่ฝรั่งก็คือ I ไม่เข้าใจทำไม green curry ถึงมาอยู่ในพิซซ่า แยกอโศกค่ะทุกคน เป็นไงมั่งชอบไหม ชอบไหมชอบไหมชอบไหม คิดถึงเพื่อนๆจังเลยอะถ้าเพื่อนๆมากรุงเทพนะ ติดต่อมาหาด้วย อยากมีคนคุยด้วย ไม่ได้ไม่ได้คุยกับ ไม่ได้คุยกับเพื่อน ไม่ได้เจอเพื่อนมาน่าจะสี่เดือนแล้วอะ สี่ห้าเดือนแล้วมั้งไม่ เนี่ยน่าจะคุยกับคนอื่นไม่เป็นแล้ว ก็เลยต้องมานั่งคุยกับ กับโทรศัพท์ คุยคนเดียว คุยไปเรื่อยๆ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลย อันนั้นจะเป็นสะพานเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นสกายวอล์กอะค่ะ เป็นสกายวอล์กของ บี ที เอส นั่นนะคะ อันนั้นจะเป็น บี ที เอส อโศกค่ะ เขาก็จะมีสกายวอล์กให้ สกายวอล์กเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปที่ตึก อ่าเขาเรียกอะไร Exchange Tower เนี่ย พี่ออมารู้ทุกอย่างเลย แล้วจริงๆอ่ะสถานีมันสถานีนี้มันสามารถที่จะ เอ่อ เชื่อมต่อไป เอ็ม อาร์ ที ก็คือรถรถไฟใต้ดินนั่นเองนะคะ เราสามารถต่อรถไฟฟ้าใต้ดินไปที่ ถ้าจะไปเขาเรียกอะไรอะตลาดนัดจตุจักร ก็ก็ก็ใช้ใต้ดินไปได้เลยนะคะ ก็ลงที่ หมอชิด อืม ก็เดินไปที่ตลาดนัดจตุจตุจักรได้เลย แต่ว่าใต้ดินนะคะ ถ้าเราจะไป ไปสำเพ็ง ไป เสือป่า เราลงสถานีอะไรคะ พี่ลูลี่จำได้ไหมคะ เราจำได้ ลงที่สถานีสามยอด อืม เอ็ม อาร์ ที สามยอดค่ะ ออกจาก เอ็ม อาร์ ที ก็คือเดินไปสำเพ็งได้ ไป ไปเมกะ เขาเรียกอะไร เมเมกะ เมกะมอลอะไรเงี้ย ที่มันขายเกมเยอะๆ ของเล่นเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็พวกสำเพ็งพหลรัตน์ อยู่โซนนั้นหมดเลย ค่ะ ง่ายค่ะ เดินทางง่ายสะดวกสบาย ว้าว สุขุมวิทแล้วนะคะทุกคน ว้าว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 ตื่นเต้นจังเลย เนี่ยค่ะ ว้าว ความสุขุมวิทอะถนนสุขุมวิทก็คือถนนสุขุมวิทอะเขาจะมีความแบบ แบบ แน่นอะแบบ city อะแบบ ตึกก็จะอยู่แน่น ๆ มันดูแน่น ๆ ไปหมดอะตึกโรงแรม ร้านอาหาร shopping mall โรบินสันนะคะ ว้าว อ่า โอเค เราจะจอดรถที่ตึก เขาเรียกตึกอะไรคะเนี่ย Times Square Times Square นะคะ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรับบัตร อืม ที่นี่ที่จอดรถชั่วโมงละ
ขอบคุณครับ
น่าจะชั่วโมงละ
สามชั่วโมง
อ่าสามสามชั่วโมงอ่ะฟรี
ให้ฟรีที่สาม
หลังจากนั้นก็ชั่วโมงละประมาณยี่สิบบาทไหมคะ หรือห้าสิบบาท คือ สุขุมวิทเป็น เป็น area ที่ค่าที่จอดรถอะแพงมาก ก็คือถ้าเราจอดที่ตึก Times Square คำว่าสามชั่วโมงฟรี แต่เราอะต้องซื้อของ เราต้องซื้อของหรือทานอาหารในตึกใน shop ของเขานะคะ เออแป๊บหนึ่ง เราต้อง ต้องสแตมป์สมมติว่าเราซื้อซื้อสินค้าในในในร้านมันจะมีร้านวัตสันอยู่ คุณจะต้องซื้อครบ สองร้อย บาท คุณจะได้สแตมป์นั่นหมายว่าคุณได้จอดรถฟรี สาม ชั่วโมง แต่ถ้าคุณไม่ซื้อของคุณไม่สแตมป์ก็คือคิดเป็นชั่วโมงไปเลย ชั่วโมงละ คิดว่าน่าจะ ห้าสิบ บาท เออ ประมาณนี้ ค่ะ ปกติเราก็ถ้ามาจอดที่นี่เราก็จะซื้อของ แต่ว่าช่วงนี้โควิดคนไม่ค่อยมี เออ อยากจอดตรงไหนก็จอดไปเถอะค่ะ โอเค เราจอดรถกันแล้วนะคะ ว้าว อันนี้ถนนเส้นสุขุมวิทนะคะ ไปเรากำลังเดินที่สกายวอล์กไป สุขุมวิทซอย สิบสาม เราจอดรถที่ตึกไทม์สแควร์ค่ะ เราชอบมากเลยนะ ตอนนี้คือที่ ที่กรุงเทพอะค่ะ ตรง บี ที เอส อะเขาจะมีทำแบบสกายวอล์กให้แบบเดิน มันไม่ร้อนมันไม่เปียกฝน คือวันนี้ฝนก็ตกนะ ก็ ก็มีสกายวอล์กให้แบบนี้ก็คือเดินแบบสบายๆเลย เดินไปจนถึงโรงแรม น่าจะไฮแอท อะไรสักอย่างอะค่ะ ไปถึงโรงแรมได้เลย เนี่ยค่ะ มันมันดีกว่าที่เราไปเดินฟุตบาทเนาะเราก็รู้ว่าฟุตบาทของของเมืองไทยอะของประเทศไทยอะเหยียบโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็ก็จะกระเด็น ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นสุขุมวิทซอยสิบสอง เขาเรียกโคเรียนทาวน์ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกโคเรียนทาวน์นะคะ จะมีแบบร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลี เราชอบมามาก มันอร่อย รสชาติก็คือแบบ รสชาติก็คือเหมือนเราไปที่ประเทศเกาหลีใต้เลยนะ มันดีมาก มันดี ชอบ มากินบ่อยๆ มันก็จะเป็นหัว มันมีแบบเป็นบุฟเฟ่ก็มี บุฟเฟ่ก็คนละประมาณ ประมาณสามร้อยบาท แต่ถ้าเป็นแบบ à la carte เนื้อแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคนละประมาณห้าร้อยบาท ค่ะ โอเค สะดวกสบายมากค่ะ สกายวอล์กดี อันนี้จะเป็นบรรยากาศของสุขุมวิทซอยสิบสามนะคะ ร้านมันจะอยู่ตรงนู้นค่ะ ร้านที่เราจะไปทานนะคะ อยู่ตรงนี้ โอเค บรรยากาศก็คือเงียบมาก ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ปกติซอยนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ เส้นสุขุมวิทเนาะ คน คนก็จะแบบเยอะ เนี่ยค่ะ ร้านที่เราไปกิน ป่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ
Want any sauce at all, mate?